สวัสดีครับ มาดูผักพริกครับนี่ครับผักพริกครับ เขาปลูกไว้นี่ก็ว่ามาถ่ายคลิป บันทึกไว้ก่อน ผักพริกนี่เขาปลูกไว้อยู่ที่สวน ปลูกที่สวนนี่ อยู่สวนนี่อ๋อครับครับเบิ่งครับต้นเล็กกับต้นใหญ่ครับ ดูต้นใหญ่ครับ ครับต้นใหญ่ๆครับโอ้โหนี่ครับต้นใหญ่ๆเป็นหมากแล้วต้นใหญ่ๆครับ ดูครับพี่น้องโอ้โหผักพริกนะ ผักพริก เป็นหมักนี่นะครับผักพริกสดครับผักพริกสด ผักพริกสดนี่ยี่น้ำ ปลูกไก่ปลาแล้วนี่นะครับพี่น้องครับเนาะ <laughs> อยู่ไก่ปลา หมักปลาเนาะผักพริกเนาะครับ <laughs> นี่ครับ นะ ผักพริกมันก็แง่แหละเห็นบ่ครับต้นยังไง ผมถ่ายมาให้เบิ่งซื้อแล้วพี่ครับ การ อยู่ บ้านก็เฮ็ดอาชีพมาแล้วพอได้เงินใส่ได้อยากมันก็บ่พอใส่แล้วใส่คลิปนี่ก็ ถ่ายคลิปก็บ่ได้เงินวิวหลายปานนี้เนาะ บักพริก มันก็งามงามอยู่ครับแล้วบักพริกครับนะเห็นบ่ เป็นหน่วย งาม หลายต้นหลายทา เมืองตัดตอนเอาเลยครับพี่น้อง หลายต้นครับนี่ครับนี่ครับ นี่ต้นหนึ่ง นี่ก็ต้นหนึ่ง กำลังน้อยอยู่แต่มันแง่มากก็เป็นหน่วยเป็นหมาก บักพริกสด มันเป็นพริก แดงครับบักพริกสด กินกับป่นกับแก้วกับ สมป่าสมเนี่ย ได้เบิดครับจะหามันสุกแต่สุกนี่มันเน่าเลยครับเสียดาย เนาะครับ ซ้ำนี่ก็สดกินได้แล้วครับนี่เด็ดเอาเลยครับพริกสด ถ้าอยากได้กิน หลายต้นครับพี่น้องครับมาเบิงรับส้มหลายตัดตอนตลอดนี่ครับนี่ครับนี่ครับ พี่ตะใบมันงามๆอยู่กับป่านี่มันกระจูมันเกิดดี นี่ครับคนนะ ที่ใส่กระมี่ครับ นี่กระมี่ครับ เมืองเอาครับอยู่ในป่า <laughs> อยู่ในป่าครับ ถ่ายคลิปลงยูทูบไว้ครับไปเบิ่งซื้อครับเบิ่งดูแลว่าโอ้ป่าคือหกหกแท้ว่า อยู่กับป่าแล้ว ซื้อมือพริกมันมักป่าบักหนุ่งครับ แต่ละต้นมันแต่ต้นมักพริกแดง พริกสดนี่มันมัก แต่ ผลผลิตมันยังไงล่ะครับไม่รู้คือกัน นี่ครับพริกครับนะ แดงครึ่งครับ นี่ครับแล้วแต่มันมักชอบพริกสดพริกแดง แต่คนชอบกดติดตามนะครับให้ผมนะครับกำลังใจผมนะครับ สองต้นนี่คือที่หนาครับพี่น้องครับเบิ่งครับ หนาหลายๆพริก นี่ครับคุณนะครับ หนาหลายกดติดตามนะครับ นี่ก็ต้นหนึงครับพี่น้องครับโอ้ย งามหลาย ครับเจอกันคลิปใหม่ครับนี่ครับ